มาเว้าเม้ามอยสู่กันฟังคลิปนี้พี่น้อง เรื่องสมัยแต่ยังน้อยพุ่นละ เรื่องสมัยแต่ยังน้อย อันสมัยตะกี้เนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าได้ผัวฝรั่ง แต่ยังน้อยๆพุ่นเด้สาวเดือนยังน้อยพุ่นเด้ เขาเจ้าอันมีอันไทบ้านบ่แม่นไทบ้านสาวเดือนดอกไทบ้านอื่น เขาเจ้าได้ผัวฝรั่ง เขาเจ้ามาเยี่ยมมันพี่น้องอยู่บ้านสาวเดือนนะนะ แต่น้อยๆประมาณเจ็ดแปดปีหรือเก้าปีนี่แหละ รู้เรื่องนี่แหละจำความได้นั่นแหละนะคะ แล่นไปเบิ่งฝรั่งบ่ได้บ่บ่อันอันอยากอันอยากรู้ว่าฝรั่งเป็นแบบใด หน้าตาก็บ่คือทางเฮาซั้นซี้หั้นนะ ไปเบิ่งแปลกๆหั้นนะ เป็นขาวๆแปลกๆหั้นนะ เออแล่นไปเบิ่งอืม
ดีจ้าสวัสดีพี่น้อง
ไปซอมเบิ่งฝรั่งเด้
นะคะ
ยามมื้ออันยามขี่รถกายไปกายไปกายมาก็ไปซอมเบิ่งฝรั่ง
เอ้าสาวเดือน
ฝรั่งเขาเจ้าบ่คือเฮาแหมพี่น้อง เออ หน้าตาผิวพรรณก็บ่คืออะนะ ลักษณะอ่าผมเผ้าอิหยังเขาก็บ่คือเฮาอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะฝรั่ง เออ ยังน้อยๆก็กลายเป็นคนนั่นแปลกไปเลย ฝรั่งก็เป็นอ่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นอันไอดอล <laughs> เว้าง่ายๆเป็นไอดอลไอดอลเด็กน้อย เด็กน้อยก็อยากไปเบิ่งฝรั่งบ่เคยบ่เคยเห็นเด้ก็ได้ยินแต่เขาว่าฝรั่ง ฝรั่งเป็นแบบใดฝรั่งเป็นแบบใดแล้วไปเบิ่งลาวแล้วพากันเบิ่งตาเลาแหมพี่น้องตาหูดังกระโด่งโด่งขาวบาดนี้พากันเว้ากันละบาดนี้เออพากันแล่นไปเบิ่งเว้ากันเด็กน้อยตะกี้แม่นบ่ล่ะเออเอ้ยจั่งซั้นจั่งซี้อุ้ยขาวหล่อแท้งามแท้ป๊าผิวขาวแท้ว่าซั้นว่าเฝ้ามาคุยใส่กันเว้าสู่กันฟังเด็กน้อยตะกี้เออหาก็เห็นฝรั่งฮิตฮิตกันแท้ๆได้เป็นไอดอลก็เว้าได้ได้ผู้ใดมีมีเรื่องแปลกๆเรื่องมันหยังก็อย่าจั่งไวรัสไอคือจั่งอันคือจั่งเรื่องนี้ล่ะฝรั่งเข้าบ้าน เอ้าอันได้ยินผู้ได้ยินอันซุมมันผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าเอ้าผัวอีอันนั้นมาแต่สูมันได้ผัวฝรั่งสินะเออเราก็อยากรู้เนาะเด็กน้อยก็แล่นไปเล่น ไปเบิ่งพร้อมแล้วเกาะกลุ่มกันไปบ่เคยเห็นฝรั่งเด้ดีอกดีใจแล้วว่าเห็นฝรั่งบัดนี้ เอ้ย ไปขี่จักรยานไปยามใดเหลียวเบิ่งยามนั้นเหลียวเบิ่งซอมฝรั่งเออตะกี้ยังน้อยนะคะเหลียวเบิ่งซอมฝรั่งฝรั่งซุมื้อนี่ใหญ่มาใหญ่มาแล้วก็รู้แล้วบัดนี้ฝรั่งเป็นแนวใดเออหน้าตาจั่งใดมาจั่งใดบัดนี้วันนี้ก็เซยรู้แล้วก็เซยละบาดนี้รู้แล้วบัดนี้แต่ยังน้อยบ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาได้ผัวฝรั่งอีหลีบาดนี้ นะคะ อันนี้ก็ไว้เด็กน้อยเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ อ่า คือเว้าล่ะพี่น้อง เฮาอั่นได้แฟนรวยบ่รวยนั่นก็เกี่ยวกับวาสนาเฮาเดะ วาสนาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็อยากได้ผัวรวยทั้งนั้นล่ะเนาะ มันหักบ่ได้นี่แหล้วเฮ็ดจั่งใด เอ่อ แข่งบุญนะแข่งได้แข่งวาสนามันแข่งบ่ได้เดะ ลางคนก็เว้าให้เฮาแหน่ว่าเฮาได้ผัวฝรั่งบ่ร่ำบ่รวย เออ เว้าให้เฮาได้ผัวบ่รวยซั้นซี้หั้นนะ คือบ่หาเอาคนรวยๆว่าซั้นมันบ่ได้แล้ว ไปหาจั่งใดล่ะ เออ มันบ่ได้ง่ายๆเดะคนรวย คนรวยเขาก็บ่เอาเฮาแล้ว วาสนาบ่มี สิ้นชะตาบ่ให้ ก็ต้องยอมรับแหละเนาะจ้ะ บ่รวย บ่รวยก็แม่นอยู่ดอกพี่น้องสาวเดือน แต่ว่าก็พออยู่พอกินนะคะ เราบ่ได้ให้อดให้อยากพ่อใหญ่เรารับผิดชอบดีนะคะ หน้าที่เรา เรารับผิดชอบดี เรายอมรับอยู่ เรารับผิดชอบครอบครัวดีนะคะ ซั้นสาวเดือนบ่ได้อยู่นำเลาดนปานนี้พี่น้อง เออ ดูแลครอบครัวอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเรารับผิดชอบ หน้าที่ของเราเราเฮ็ดเต็มที่บ่ให้ <coughs> บ่ให้ลูกให้เมียอดอยาก บ่ให้ขัดสน เรื่องเงินทองพอจับพอบายนะ บ่ถึงกับร่ำรวย เน้อพี่น้องเอ้ย เออ บ่ถึงกับร่ำรวยอะ แต่ว่าก็มีความสุขในแบบฉบับของเรานะคะ ทุกคน อืม ลางคนก็ว่า โอ๊ย ลางคนก็เว้าให้เราเหยียดเราก็มี เออ ว่าเราได้ผัวฝรั่งขี้ทุกข์ซั้นซี้ ก็แล้วแต่เขาพี่น้อง เราก็ใช้ชีวิตของเราไป เราก็บ่ได้ว่าให้เขาดอก บ่ได้ตอบโต้ ต่างคนต่างอยู่ไปนะคะ คันเห็นว่าไผเว้านำเราบ่ดีเราก็ถอย อ่า บ่ สาวเดือนบ่แม่นเป็นคนที่สิไปซู่ซี้หีดะเนาะจ้ะ อ่า บ่แม่นสิเข้าซู่ซี้ อั่น ต่อล้อต่อเถียง บ่แม่นคนแบบนั้นนะคะ เป็นคนแบบนั้น สิ้นชะตานี่ล่ะ มาเว้าสู่กันฟัง สิ้นชะตาวาสนาบ่คือกัน <laughs> แม่นบ่พี่น้อง แข่งหยังแข่งได้ยังวะ แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้นะจ๊ะทุกคน เออ อีหลี เออ เว้าสู่กันฟังเม้ามอยนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตดอกอันนี้นะคะทุกคน ถามยอดฮิตมันเลือกบ่ได้นี่แหละ คำถามก็สิตอบนะว่ามันเลือกบ่ได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะหนึ่งท่าน สวัสดีจ้า เม้ามอยสู่กันฟังตอนบ่ายเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปรับลูกสาวคือเก่าคือเดิมบ่ายสองละ บ่ายสองกว่าละจ้ะมื้อนี้ก็ได้นะคะ เปิดค่าการมองเห็นนำแน่เนาะจ้ะ อ่า ยามบ่าย บางคนก็ว่า อู้ย มันเลือกไม่ได้ เลือกเกิดไม่ได้ แล้วแต่บุญวาสนาเนาะจ้ะเนาะ เกิดมาเราก็ยังเลือกเกิดบ่ได้เนาะ อยากใจอยากเกิดมาเป็นลูกกันมหาเศรษฐีเป็นพันๆล้านพู้นแหล้ว มันหักเลือกบ่ได้นี่เนาะพี่น้อง คันเลือกได้มันก็ดีนะตั่วเนาะพี่น้องเอ้ย มันเลือกบ่ได้เดะ ชีวิตคนเรา อ่า สู้ไปตามวิถีชีวิตของเราในแบบฉบับของเรานะคะ ก็บ่อยากเว้าหลายเรื่องอันพ่อใหญ่ เว้าหลายมันบ่แม่นแนวที่สิมาเว้านะจ๊ะ ลางเทื่อก็ได้ เราก็บ่อยากเว้าหั้นนะพี่น้อง ให้เกียรติเพิ่น จั่งใดเพิ่นก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัวดีมาตลอดนะคะทุกคน เพิ่นก็ทำหน้าที่ดีของเลานั่นล่ะ รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราก็บ่อยากเว้าหลาย เพราะว่าเราก็ให้เกียรติเพิ่น เออ นะคะ ไปไสมาไสคือกัน สาวเดือนบ่ได้สนใจนะคะ เรื่องผู้ใดสิเป็นแนวใดก็อย่า สาวเดือนบ่ได้รำไรเด้พี่น้อง อยู่แต่ในเรือน อยู่แต่กับครอบครัว อยู่แต่กับลูกกับเต้านะคะ ฮอดเวลาก็ไปส่งลูก ยามบ่ายมาก็ไปรับ บ่ไปไสอีหลีพี่น้อง สองปีละ สองปีสามปีบ่ได้ไปออกไปไสเลย อยู่แต่ในบ้านนะคะ สิไปก็ไปกินอาหารกินหยังกับ อ่า ครอบครัว มื้อแลงก็สิไปนะคะ กินข้าวร้านอาหารอีกแล้ว มื้อแลงก็ได้ ไป ไปก็ไปร้านเก่าร้านเดิมเราล่ะ อันนี้คือเว้าเรื่องไปเนาะจ้ะเนาะ สองมื้อสามมื้อจั่งออกจากบ้านไป อืม ไปธุระนำลาวก็โดนแล้วบ่ได้ไป ส่วนมากอยู่แต่บ้านพี่น้อง อืม อยู่แต่ในบ้านบ่ได้ไปไสโลด เออ บ่ได้ไปไสนะคะ สวัสดีสองท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายกันยามบ่ายๆ เม้ามอยสู่กันฟังเรื่องชีวิตประจำวันของเราเองนะคะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องอันฝรั่ง แต่ยังน้อยบ่เคยเห็นฝรั่ง เว้าอีกก่อนพี่น้องเพิ่นกำลังเข้ามา ฝรั่งเขาได้เขาเจ้าซ่าว่าโอ้มีฝรั่งมาสู่บ้านเฮาว่าซั่นวะ <laughs> แต่น้อยๆดอกว่าอายุประมาณแปดปีเก้าปีบ่เคยเห็นฝรั่งแหม เออแล่นไปเบิ่งฝรั่งนั่นแหละที่เว้าให้ฟังพี่น้อง แล่นไปหลายคนเลยเป็นสิบคนกับแม่นเด็กน้อยอยากเห็นฝรั่งนะ ฝรั่งเป็นผมทองเนาะ ตาก็บ่คือเฮาเนาะ ดังโด่งๆสิแม่เด็กน้อยแม่อยากไปเบิ่งแม่ฝรั่งเป็นคนแบบใดจังซี่แม่แล่นไป เขาเจ้าลือเขาซ่ากันว่าได้ผัวฝรั่ง อ่าไทบ้านเขาเจ้ามาเยี่ยมกันว่าได้ผัวฝรั่งเขาละซื้ออ่านซ่ากันว่าซั่น แต่กี้เด้แต่หลายปีที่โอ้หลายปีละ อ่าแล่นไปเบิ่งบัดนี้โอ้ไปจอบเช้าจอบแลงไปจอบฝรั่ง <laughs> <laughs> ถีบจักรยานไปยามใดส่องเบิ่งฝรั่งเด้ มาเว้ากันกับหมู่เด้เด็กน้อยเด้นะเก้าปีแปดปีซุ ไปเบิ่งแล้วโอ้ฝรั่ง ขาวเนาะขาวแฮงเนาะสูงสูงป๊าดดังกันโด่งๆว่าซั่นว่าเออมาคุยเว้ามอยสู่กันฟังตามประสาเด็กน้อยตะกี้ เออไปเห็นแล้วเออ เป็นไอดอล เป็นไอดอลเด็กน้อยสมัยตะกี้ฝรั่ง ไปไสมาไสก็เหลียวเบิ่งเด้เออ นะคะแต่ยังน้อย อีหลีบ่แม่นแต่สาวเดือนผู้อื่นก็เป็นคือกันเพราะว่าภาคอีสานเราแต่ก่อนก็บ่ทันได้มีผู้ใดมีผัวฝรั่งหลายเนาะเออบ่ทันได้บ่บ่ได้เห็นง่ายๆเว้าง่ายๆซะอีหลีแต่สาวเดือนยังน้อยประมาณแปดปีเก้าปีนะ อ่า สิบปีก็แม่นพี่มาเห็นหลายๆช่วงอายุ อ่า มันเรียนมัธยมแล้วเริ่มเห็นหลายแล้วในเมืองในเมืองสกลก็เห็นดุบัดนี้ฝรั่ง ในเมืองสกลก็เห็นดุไปไปเล่นห้างเล่นหยังก็เห็นประจำเลยสิ้นแล้ว สิ้นละบาดนี้เห็นฝรั่งละ สิ้นละเป็นปกติละแต่ก่อนน่ะเห่ออยู่เห่อบัดนี้เห็นดุๆหลายก็สิ้นนะอยู่ในเมืองสกลอยู่ห้าง ไปตะกี้เป็นวัยรุ่นเรียนมัธยมไปหาเที่ยวห้างเที่ยวหยังกับหมู่ไปเห็นฝรั่งฝรั่งเป็นเรื่องปกติไปแล้วหลายละเริ่มหลายแล้วบัดนี้ฝรั่งไปทางใดก็ผู้ใดก็ได้ผัวฝรั่งเอาไปบ้านไปหยังเขาก็เห็นละพี่น้องบัดนี้ก็สิ้นละบัดนี้เออ นะคะสิ้นละแต่ยังน้อยนะแม่นอยู่เห่ออีหลีแต่ยังน้อยนะ ไปหุ้มเบิ่งฝรั่งปุ๊บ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 เด็กน้อยก็บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นฝรั่ง บัดนี้เห็นแล้วก็สิ้นละบัดนี้นะคะเอ้าสวัสดีค่ะ